สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวธาตุลม เมถุน ตุล กุมนะคะ อ่าเป็นการดูดวงความรักในเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยความรักของชาวธาตุลมมีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางใด และแน่นอนนะคะก็ย้ำเหมือนเดิมแหละเหมือนกับคลิปรายปักษ์คลิปราศีนะคะว่านี่มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะเป็น general reading เป็นพลังงานรวมเป็นดวงทั่วไป อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวธาตุลมทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยรับชมไว้เพื่อเป็น guideline เนาะหรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ไม่อยากให้มาอินมาเครียดหรือมาซีเรียสกับมันเยอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูความรักของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ มาดูว่าไพ่จะหยิบยกพลังงานของใครมาเล่าเรื่องในรอบนี้นะ ธาตุลมค่ะ ความรักของคุณในเดือนตุลาคมเป็นยังไงบ้างคะ The Star เป็นไพ่ของตัวคุณเองอะ มีความเป็นตัวของธาตุธาตุลมนะคะ คือชาวกุมเนี่ยเยอะมาก ตามมาด้วยสิบดาบ ไอ้สิบถ้วยค่ะ สิบถ้วยสี่ดาบ Oh my god Energy ดี แต่ว่าเดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ Chariot Temperance อืม เก้าดาบ แล้วก็เด็กถือดาบ เอาอย่างนี้นะคะ แอนมองว่าณเวลานี้เนี่ยนะคะ ถ้า ถ้าคุณกำลังคิดหนักนะคะ ในเรื่องของความรักหรือว่ากังวลนะคะ หรือว่าเครียดในเรื่องใดก็ตาม อยากให้พักก่อนนะคะ เพราะแอนดูแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ทำร้ายคุณมากที่สุดคือความคิดของคุณในตอนนี้นะคะ คุณคิด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า วนลูป คิดย้ำคิดย้ำทำนะคะ แล้วก็เครียด แล้วก็บางคนเนี่ยมโนไปถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิดอะเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งไปกลัวขนาดนั้นในเรื่องของอนาคต หรือว่าในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง หรือว่าในเรื่องที่เราคาดเดาไปเองโดยที่มันยังไม่ได้เป็นจริงนะคะ เพราะว่าจากที่แอนดูเนี่ยนะคะ ความรักของคุณเนี่ย เอ่อ ณ เวลานี้เนี่ยนะคะ แอนมองว่าโอเค ใครที่มีคนคบคนคุยนะคะ เอาคนคบคนคุยก่อนนะ คนโสดเดี๋ยวรอก่อน คนคบคนคุยเนี่ยนะคะ หรือคนมีคู่เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้โอเคมันอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ บางคู่อาจจะห่างกันนะคะ บางคู่อาจจะมีการแยกกันพักหนึ่งหรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วพักหนึ่งมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเปลี่ยนแปลงไปทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รักเราเหมือนเดิม เขาอาจจะเปลี่ยนไปใจเขามีคนใหม่หรือเปล่าหรือเขาแต่แอนดูแล้วจากไพ่เนี่ยนะคะ จากที่เห็นเนี่ยตัวเขาอะความรู้สึกของเขาอะมันเหมือนกับตัวเขาอะใจเขาอะยังอยู่ที่คุณแหละ คุณยังคงเป็นครอบครัว คุณยังคงเป็นคนที่เขารักนะคะ บางคู่คุยกันคบกันมานาน แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันนานเนี่ยแหละค่ะ ด้วยความที่มันนานเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้เอ่อพวกคุณสองคนอาจจะชินชาในการมีกันและกัน แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกมันหมด ยังไงล่ะ มันหมดความน่าสนใจไปเอ่อหรือว่าหมดความดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ หรืออยู่ด้วยกันจนรู้สึกว่า ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเราเอ่อ ไม่ใช่ว่าเราไม่น่าสนใจอะแต่มันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าพออยู่กันมานานแล้วมันละเลย สิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ได้แสดงออกนะคะ ไม่ได้แสดงออกถึงความรักต่อกันเหมือนตอนคบกันใหม่ๆ หรือต่างคนต่างเป็นตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป หรือเขาเออเขาเปลี่ยนไป หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป แต่ที่จริงแล้วเนี่ยต่างฝ่ายไม่ได้เปลี่ยนไปนะ แต่แค่กลับไปเป็นตัวเองอะค่ะ แค่กลับไปเป็นตัวเองเมื่อก่อน แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะคะ มัน มัน มันเป็นเรื่องของการที่พวกคุณสองคนเนี่ยเผยตัวตนของตัวเองออกมามากขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาตรงนี้ว่าพอเรากลับไปเป็นตัวของตัวเองปุ๊บเขาหรือเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่เหมือนเดิม อีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนไป แต่ที่จริงแล้วอ่ะแอนดูจากไพ่อ่ะใจเขาไม่ได้เปลี่ยนนะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูหน่อย คนคนนั้นของชาวธาตุลมค่ะ รู้สึกยังไง เนี่ยเห็นไหมเก้าถ้วยออกมาเนี่ยเขาก็ยังพอใจในตัวคุณนั่นแหละ นะคะ และแอนมองว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่ไม่ไปไหนจากกันได้ เดี๋ยวก็ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ตัวคุณเองอ่ะยังคงเป็นคนที่ยึดโยงจิตใจของเขา ยังเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาของเขา แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันแหละ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาพยายามทำให้เขาพอใจ หรือเขาพยายามทำให้เราพอใจ แล้วรู้สึกว่าฝืน พอถึงวันนึงไม่อยากฝืนแล้ว อยากแสดงความเป็นตัวของตัวเองแล้ว อยากจะคบกันแบบที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆนะคะ ถ้าจะเป็นครอบครัวกันต่อไป ก็อยากจะให้รับรู้ หรือว่าถ้าอยากจะเป็นคู่รักกันต่อไป ก็อยากจะให้รับรู้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นแบบนี้นะ ฉันเป็นแบบนี้ผมเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีคนที่รับไม่ได้หรือช็อกไปกับการเปลี่ยนแปลง เฮ้ยอยู่ดีทำไมกลายเป็นคนแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ ก็มันเป็นเรื่องของการที่ต้องปรับตัวนิดนึงสำหรับชาวราศีกุมในช่วงเดือนหน้า อ่าสำหรับใครที่ยังโสดนะคะ คนโสดนะ แอนมองว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาคุยแหละ มีคนเข้ามาคบ มีคนเข้ามาเออแอนไม่ใช่คบ มีคนเข้ามาคุยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามา เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาจีบอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณต้องระวังนิดนึงในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง นะคะ ระวังความเป็นตัวของตัวเองตรงไหน อย่างเช่น คุณอาจจะเซลล์มาก อินดี้มากที่ผ่านมาอยู่คนเดียวมาจนชิน อยู่คนเดียวมาจนเคย พอมีใครเข้ามาเราอาจจะ ลืม เราอาจจะลืมว่าการที่ต้องได้อยู่ร่วมกับคนอื่นมันเป็นยังไง การที่จะต้องแชร์ความรู้สึกกับคนอื่น หรือการที่จะ ต้องอ่า แบ่งปันเสี้ยวหนึ่งในชีวิตของเราให้กับใครเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าความโสดของเราเนี่ย ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันเป็นกำแพงที่จะปิดกั้นคนอื่นที่จะเข้ามานะคะ มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาจีบมาคุยนะคะ แต่ว่าตัวคุณอะรู้สึกว่าแบบรำแคะรำคาญหรือว่าแบบ ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยอยากตอบไลน์ก็ตอบ ไม่อยากตอบเปิดอ่านไว้แล้วรอก่อน หรือโทรมาอ่านอยากรับก็รับ ไม่อยากรับก็ปล่อยให้มันดังอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่มีการอ่า message หรือว่า direct หรือว่าไลน์กลับไปบอกเขาว่าเมื่อกี้ติดประชุมหรืออะไรก็ปล่อยไปเลย เข้าใจก็เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ อันนี้คือบางทีมันสุดโต่งเกินไป พวกคุณต้องระวังนะคะชาวธาตุลม ระวังความอินดี้ ปกติก็อินดี้อยู่แล้ว แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ ว่ามันจะมากเกินไป อ่าทีนี้ มีอะไรที่อยากจะเตือนหรืออยากจะแนะนำเดี๋ยวเรามาดูกัน อัศวินถ้วยก็ระวังนั่นแหละไพ่ก็เตือนเหมือนเดิมว่าในเรื่องของอีโก้ห้าไม้เห็นไหมในเรื่องของอีโก้ในเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองนะคะถ้าอยากจะไปด้วยกันเนี่ยไปคนเดียวมันไปได้ไวแต่อยากจะไปได้ไกลต้องไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะให้ระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์หรือว่าในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะคนมีคู่หรือคนโสดเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ก็แนะนำเหมือนเดิมนะคะอะไรที่มัน ไม่จริงหรือว่ายังไม่เกิดอย่าเพิ่งไปคิดนะคะแล้วก็ลดลงสักหน่อยเรื่องทิฐิมานะเรื่องการที่จะทำร้ายกันและกันด้วยคำพูดหรือด้วยเอ่อ ชัยชนะบนซากปรักหักพังต่อสู้กันเองอยากเอาชนะกันนะคะฉันจะยืนยันว่าฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนเพื่อใครถ้าคุณอยากรักฉันอยากเคียงข้างฉันต่อไปก็ต้องรับที่ฉันเป็นหรือว่าเอ่อก็อยากจะกลับไปเป็นตัวเองแล้วไม่อยากจะฝืนตัวเองเพื่อใครแต่ลืมไปว่านะเวลานี้เรามีอีกคนนึงอยู่นะ การที่จะกลับเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยสมมุติบางคนกินเหล้าถึงตีสามตอนโสด พอมีแฟนมีครอบครัวจะกินเหล้าถึงตีสามเหมือนเดิมไม่ได้นะนั้นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุลมนะคะใน คลิปนี้นะคะในเดือนหน้าระวังนิดหนึ่งระวังการกลับไปเป็นตัวของตัวเอง ระวังอีโก้บางอย่างในใจคุณ ระวังการอยากเอาชนะหรือระวัง ระวังความอินดี้ของคุณนะคะ พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆนะคะ โอเค ชาวธาตุลม อย่าลืมว่าอย่างไรก็ดีนี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงทั่วไป เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ